สวัสดีครับ ก็วันนี้กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะมาสุ่มกาชากันในเทพกันนะครับ อย่าไปตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะ ก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมไม่ผ่านส่วนของเพลิป Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับผม ก็นะครับจากโปเกมอนที่มีอยู่เนี่ยวันนี้ผมก็จะมาสุ่มตัวนี้เลยนะครับ อยากได้อยู่เหมือนกันนี่ครับ tapulele นะครับ แล้วก็จะมีคืนเพชรด้วยรอบละเจ็ดร้อยสี่สิบนะฮะ จากเพชรที่ผมมีเนี่ยอ่าโอเครางวัลใช้เพชรก็จะเป็นกล่องพวกนี้ จากอ่าเพชรที่ผมมีอยู่เนี่ย หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย ผมจะสุ่มได้หกรอบเนาะหกรอบนี่จะอยู่ที่ราวๆเท่าไหร่วะห้ารอบมันหมื่นสอง หกรอบมันประมาณหมื่นห้าเนาะหกรอบหมื่นห้าใช่ไหมครับ แล้วผมก็ได้เพชรคืนอีกเจ็ดร้อยสี่สิบนะครับ ใช่ไหมเจ็ดร้อยสี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรอบ เจ็ดร้อยสี่สิบคูณหกนะครับ ก็จะสุ่มได้อีกสองครั้งเป็นเจ็ดเป็นแปดถูกไหมฮะ ก็ได้แปดรอบเนาะแปดรอบเสร็จปุ๊บเนี่ย พออ่าเราเรียก tapulele มาปุ๊บเนี่ยนะฮะ สิ่งที่คุณจะได้รับต่อเลยก็คือ นี่ครับ คุณจะได้เพชร tapulele อีกหนึ่งสองห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหนึ่งสองห้าศูนย์เสร็จปุ๊บ ผมจะเหลือเศษเพชรอยู่ที่ประมาณพันกว่า แล้วผมก็บวกหนึ่งสองห้าศูนย์มันก็จะได้อีกสองสี่แปดแปด ผมก็จะสุ่มไล่รอบที่เก้านั่นเองนะครับผม ก็สำหรับ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ของน้องๆทางบ้านนะครับ ก็ได้สุ่มถึงเก้ารอบนะฮะ ก็ได้เศษชิปของ tapulele มาแหละนะครับผมตรงนี้ อ่ะ คราวนี้เนี่ยนะครับ ก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ การันตีเทพเนี่ยเฉียดฉิวมาก อาจจะไม่ได้การันตีเทพในรอบนี้ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยก็คืออ่าการบริโภคเพชรเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสามพัน นี่ก็ ไปหมุนวงล้อได้ประมาณ สี่สิบ กว่ารอบนะฮะ กิจกรรมสงกรานต์อีกทีนึงเนาะ โอเค ไอเรามา ทำเลเล่ให้เขาแล้วกันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดเลเล่ให้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับ จัดไปเลยใช้เพชรไปเลยนะฮะ เพราะว่าผมว่าตรงนี้คุ้มสุดละ แล้วก็ได้ของ จากหลายๆจุด เพราะว่า อ่าสุ่มกาชาเนี่ยจะคุ้มกว่าป้ายนะครับ เพราะสุ่มกาชาเนี่ยมันสามารถที่จะดันการใช้เพชรได้ถึง สองหมื่นห้าพัน ได้มากกว่าพาร์ทเนาะ พาร์ทเนี่ยเต็มที่ได้แค่ สองหมื่น เนาะ แต่เนี่ยสามารถดันได้ถึง สองหมื่นห้าพัน ซึ่ง มันจะได้สิทธิ์ในการหมุนวงล้อสงกรานต์ได้ถึง ห้าสิบ ครั้งได้มากกว่า แล้วก็ได้โปเกมอนใช้ด้วยนะครับผมตรงนี้เราก็เลือกดูแล้วกัน อย่าง ไอ ดี นี้ไม่มีทาปูเล่เนาะ ก็มาสุ่มทาปูเล่ คือก็มาสุ่มตัวที่ขาดแหละนะครับผม ตามคำเรียกร้องนั่นเอง อ่ะ ก็มาดูกัน สิบ ครั้งรอบที่หนึ่งจัดไป ไม่รู้ได้ตัวอะไรนะ โอ้โห ได้โบวารุนมา อืม การูล่านะครับ เป็นตัว epic นะครับ หายาก วิชิซิโน่นะครับ อืม ได้ทาบูเนะมานะครับ แล้วก็ได้บัตรจับ เฮ้ย ได้จับได้สองใบเลยว่ะ โอ้โห เทพกำลังมาแล้วครับ บัตรจับก็ได้ไปสองใบ ก็ยิ้มดิครับผม <laughs> อ่ะ ต่อเลยครับ สิบครั้งรอบที่สองนะฮะผม ซาโตชิดีๆ โอ้ ได้จิวทาริสมานะครับ ได้แมงกะ ไอแมง แมงมุมน้ำนะครับ ได้ได้สามสองตัวไอ้บ้า เอ้ย เอาเธอเฮ้ยบ้าปะเนี่ย โอ้โห เบิ้ลสองอะไรขนาดนั้นอ่ะ โอ้โห เกินไปนะครับผม อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ สิบครั้งรอบที่สามนะฮะ จัดไป ดึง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  อ้าว ได้พัซเซิลนะฮะ โปเกมอนไฟฟ้า โอ้ย ได้สกอร์สกอร์ฟิโน่อะไรอย่าง ผมจำชื่อไม่ได้ได้ตัว ไอ้แมงป่องพิษนะฮะผม อ่า สามรอบแล้วฮะ ได้บัตรจับมาหนึ่งใบ แต่ว่าทุกครั้งมันได้เศษชิปด้วยนะฮะ เศษชิปทั่วไปนะ อ่ะ โอเคนะครับ จัดไปทีมา ปึ้ง รอบที่สี่ป่ะ ปื้อ โอ้โหเอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ นี่ไม่ใช่ ไอ ดี เราอย่าไปเครียด <laughs> โอเค ได้คอยคิงมาห้าอันนะครับ เมตากรอสสิบห้า บัตรจับอีกหนึ่ง เฮ้ย ผมกดไปสี่ครั้งแล้ว ขอดูหน่อยดิ บ้าบอก็นะ สี่ครั้งแล้วนี่ เฮ้ย ได้อีกสองครั้งครับ ห้ากับหกใช่ไหม จัดไปดิครับ รออะไรอะฮะ มือใครไม่รู้ แต่มือผมมาซวยแน่นอน ดาบูเน่สอง <laughs> เอ้ย ได้กระต่ายพาดท่าโนมอลนะ เฮ้ย ได้ยาจีรอน โอเค ได้บัตรจับมาอีกหนึ่ง โอเค อ่า อันนี้เป็นสิบครั้งนะครับ จัดไป จัดไป ตึง เอาสัตว์เลี้ยงเต็มเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมไปเคลียร์สัตว์เลี้ยงก่อนแป๊บนึง มา เรียบร้อย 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 เอ้ย อืม เอ้ย นี่ได้ร่างสอง เอ้ย ได้ร่างสามเลยเหรอ ไอ้ได้ร่าง ได้ร่างสุดยอดเลยนะ ไม่ต้องแปลงให้มัน โอ้จิตลิสนี่คือมาบ่อย เปิดฟาร์ม เปิดฟาร์มเลี้ยงนกไงวะเนี่ย โอ้โห ดูครับ อ่ะ ก็กดไปแล้วหกรอบใช่ไหม อ่ะ พอเสร็จหกรอบปุ๊บทำอะไรต่อเนาะ ก็มารับตรงนี้ก่อน อันดับแรกนี่ใช้ตรงนี้ก่อน นี่กดใช้เพชรนะครับ ได้กล่อง กล่อง กล่อง ได้กล่อง เหมือนวันนี้ผมสุ่มจิราชีนะ แต่วันนี้ผมสุ่มเลเล่นะ อ่ะ แล้วก็รับไปนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบคูณหกครั้งอ่ะ รับไปดิ เจ็ดร้อยสี่สิบคูณหกครั้งก็ได้เพชรมาอีกอ่ะ เออ ดึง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  เฮ้ย ผมขอดูเศษชิปทั่วไปก่อน ผมมีเท่าไหร่ไม่รู้นะ ห้าสิบเองเหรอ เฮ้ย ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะฮะ โอ้โห นี่เปิดมิวได้อีก ไปซีเรียสดี ดักไล อาซิอุส แปดสิบป่ะ เดี๋ยวผมย่อยก่อน เฮ้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของผมด้วยที่ผมจะต้องใช้ครับ ใจเย็นๆอันไหนที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอามันมานะครับ The Gloss The King อ่ะราวๆนี้ สามร้อยกว่าน่าจะเหลือๆอยู่นะ อ่ะตอนนี้ก็มีเพชรนะครับ อยู่อีก หกพันสามร้อย ป่ะ ผมก็จะกดได้อีกสองครั้งถูกไหม เออ จัดไป ปุ้ง กดได้อีกสองนะเว้ย เฮ้ย ได้ฮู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  <laughs> จำชื่อไม่ได้ ฮูฮู โอ้โห ได้จังเลยตัวเนี้ย โอ้โห เอ้ย แม่งเบิ้ลอะไรขนาดนั้นวะ เนี่ยบอกว่าแม่งไอดีนี้เปิดฟาร์มเลี้ยงนกครับ <laughs> แม่งได้นกโคตรเยอะเลย แม่งนกหลากหลากหลายสายพันธุ์มากตอนนี้นะฮะ อ่ะ กดอีกครั้งหนึ่งครับ จะเป็นแปดครั้งแล้วนะ เฮ้ย ใกล้ความจริงแล้วเว้ย โอ้โห ดูดิ ผมบอกแล้วแม่งเปิดฟาร์มเลี้ยงนกฮะ ไอดีนี้ฮะ แม่งได้จิตลิตมาจะสิบตัวแล้วมั้ง ไอ้แมงมุมอีกแม่งเอ้ย เลี้ยงแมลงเลี้ยงนกเลี้ยงไปเรื่อยฮะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เพชรเหลือหนึ่งสามสองเก้านะฮะ หนึ่งสามสองเก้านะครับ ได้เพชรขึ้นอีก พันกว่านะ ตึง ตึง โอเค อย่าให้ก่อนนะ สองสี่แปดแปด ได้อีกครั้งหนึ่งครับผมมา กดต่อเลยครับ รออะไรอ่ะ กดต่อไป หนึ่ง สอง สาม ปึ้ง แทน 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 โอ้โห แม่งเอ้ย เดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวแม่งก็มาแรง เดี๋ยวก็นกอ่ะ เออ แม่งอยู่แค่นี้แหละ เนี่ยเห็นไหม <laughs> เฮ้ย โอ้โห จิวทาริส บอกผมบอกแล้วว่าเปิดฟาร์มเลี้ยงนกนะฮะ ไอดีนี้นะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อ้าว อ้าว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อนนะฮะ อ่ะ โอเค ผมต้องไปหาเพชรอีกพันสี่นะครับ ผมต้องไปหาเพชรอีกพันสี่ ผมมีวิธีหาเพชรของผมนะ ทุกคนจะไปดูไหม อาจจะต้องมีการเสียสิทธิ์ในการสุ่มกาชาสักเล็กน้อย แต่นะครับ ผมจะเรียกเทพออกมาก่อนนะฮะ อ่ะ ผมเรียกเทพออกมาก่อนนะครับ เรียกให้เลยแล้วกันนะ อ่ะ เรียกเลยนะครับ ผมเรียกปุ๊บเนี่ย ผมจะได้เพชรอีกพันสองว่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ใช่ปะ อ่ะ เรียกเลย อืม หูมาแล้วครับ ทาบูเลเล่ฮะ อ่ะ ก็ตามที่ต้องการนะครับ พอได้เสร็จปุ๊บ นี่ครับ มารับต่อตรงนี้อีกหนึ่งปึ้ง โอ้โห เฮ้ย ขาดอีกหนึ่งร้อย โอ้โห ดู อ่ะ ไปหาเพชรก่อนอีกหนึ่งร้อยนะ ดูดิ มันขาดอีกหนึ่งร้อยนะ มันจะสุ่มได้พอดีเว้ย ขาดอีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้านะฮะ ใช่ปะ หนึ่งร้อย อ่ะ ตีเป็นหนึ่ง สองร้อย อ่ะ ตีเป็นสักสองร้อยเพชรแล้วกันนะฮะ อย่าไปหาอีกหน่อยนึงนะครับ ตรงไหนดีวะเนี่ย อ่ะผมมีวิธีหาเพชรแล้วนะครับผมมาเปลี่ยนร่างไลชูนะมันได้แปดสิบเพชรนะฮะตรงนี้ ผมหาแบบเร็วๆเลยตรงนี้เลย ถึงยังสองสี่แปดแปดยังไม่ถึง สองสามเก้าหนึ่งยังสุ่มไม่ได้นะ อ่ะหาอีกหนึ่งร้อยใช่ไหมเดี๋ยวหาอีกทีนึงมาผมมีอีกตัวหนึ่งอ่ะนี่เลยครับไอ้แกงก้าตัวนี้ฮะเดี๋ยวเปลี่ยนร่างหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนร่างนิดนึงนะฮะเอาให้ดูตรงนี้เลยนะครับผมหาเพชรสดๆนี่แหละ นะครับหาจากตรงนี้เลยนะฮะเรียวๆไปเลยนะครับ ให้เห็นกันไปเลย <laughs> เออแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมผมอ่ะจะดันการันตีเทพด้วยนะครับมันได้การันตีเทพพอดีก็หาให้ดูสดๆตรงนี้แหละครับเหมือนนอกหากินไงไม่รู้นะ <laughs> อ่าโอเคมาเปลี่ยนร่างเป็นแกงก้ากันนะฮะได้อีกแปดสิบเพชรนะ หาตรงนี้เลยนะครับผมขี้เกียจผ่านด่านผ่านด่านมันช้าครับรีบเล่นนะฮะ อ่าโอเคได้เพชรครบแล้วสองสี่แปดแปดนะครับเดี๋ยวผมสุ่มเล่นๆอีกครั้งหนึ่งผมจะเอาการันตีเทพไม่ใช่หรอก อ่าได้มาแล้วครับอีกแปดสิบนะครับผมอ่าโอเคเพชรครบแล้วใช่ไหมสองสี่แปดแปดเฮ้ยขาดอีกสิบกว่าๆอ่ะมา โถ่เอ้ย สุดท้ายก็ต้องมาเล่นด่านผจญภัยใช่ไหม นี่เอาให้ดูสดๆตรงนี้เลยเราไม่ได้มีการเตรียมกันมาแต่แรกครับคือตอนแรกอะ ที่ผมคุยนะครับคืออาจจะไม่ได้การันตีแต่ผมจะทำให้เขาได้การันตีครับ ผมขออนุญาตเคลียร์ให้เลยแล้วกันนะ ตรงนี้เลยนะครับไม่น่านานนะครับไม่น่านาน ถือว่า ดู detail ไปด้วยเลยแล้วกัน ไม่น่านานนะครับมา ดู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  ไม่น่านานครับเอ้ย เออเรียบร้อยไหมเอ้าเวรกรรม เวรกรรมเวรกรรม ยังไงต่อยังไงต่อเฮ้ย ถ้าได้นี่ผมก็จะได้เอ็นด้วยนะ ได้เพชรด้วยนะ นี่คือ คือความอยากได้สองสี่แปดแปดนะ <laughs> โอเคได้อีกสิบเพชรครบยังครบแล้วมั้ง ครบยังดูก่อนอ่ะครบยัง สองสี่แปดแปดอ่ะยังไม่ครบครับได้เดี๋ยวผมให้อีกด่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาการันตีเทพกันเลยเห็นเห็นกันเลยนะจ๊ะจะจะนะฮะ <laughs> อ่ะโอเค นี่คือความเขาเรียกนะนี่คือความอดทนมากๆนะครับที่เราจะต้องเคลียร์ตรงนี้ให้จบนะฮะ ไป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  step step เผาไหม้นะครับ เย้ย อะไรวะเนี่ยแน่ อุ้ยแรงด้วยครับ อืมอืมอืมหายไปเลย หายไปเลยหายไปเลยหายไปเลย มาดิกลัวปะล่ะ ไม่กลัวเว้ยเฮ้ยโอ้โห หลับเลยครับแม่งเอ้ย ได้ไหมนี่ เออ วุ้ยดีดขึ้นมาได้ครับเกือบไป เอาโอเคได้ครบแล้วนะครับสองสี่แปดแปดเราไปสุ่มกาชา การันตีเทพกันดีกว่านะครับมันเหลือแค่ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะไปบริโภคเพชรถึง สองหมื่นห้าพัน ด้วยแล้วก็ไปกดวงล้ออีกทีนึงนะฮะอ่าสองสี่แปดแปดครบแล้วนะครับเรามากดกันเลยการันตีเทพครับ มาดูกันมาลุ้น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  โอ้โหเมโลเอต้านะฮะ อ่ะโอเคก็ได้การันตีเทพไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ หมดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็บริโภคเพชรไปอย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์และได้เพชรต่ออีกนะฮะวันนี้ใช้เพชรไปเยอะนะพอสมควรเลยนะครับผมอ่าโอเคก็ประมาณนี้ครับก็ได้เลเล่มานะครับกับเมโลเอต้านะครับเป็นพลังจิตทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็ อ่า ไอ ดี นี้นะครับสามารถไปหมุนวงล้อนะครับในส่วนของกิจกรรมสงกรานต์ได้ถึงห้าสิบครั้งนะครับผมก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมก็ก่อนจะจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again.